เอาละครับผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนชาว ArtTheBase ทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับ Gtaiv Liberty City The four King กันอีกแล้วนะครับผมก็ เอ่อเพิ่งเข้าเกมได้นะครับผมก็เมื่อวานที่อัด Sleeping Dog ไปนะ วันนี้เรามาอัดเอ่อ Gtaiv กันนะครับ ก็ผมก็จำไม่ได้แล้วว่าผมเล่นถึงไหนนะครับ เออผมพอจำได้อยู่ว่าเออผมไปซื้อปืนมาใหม่นะนี่ปืนลูกซอง นะครับ แล้วก็ไปซื้อกระสุนปืนพกมาเพิ่มนะครับ โอเคฮะเดี๋ยวเราไปทำภารกิจตัว B กันนะครับ Action อะไรเนี่ย
So where did you get 'em from?
ขอข้ามเลยนะครับ อุ้ยมาแล้วครับ
Get in formation, brothers!
ไปกันเป็นพวกไปกันเป็นฝูงอีกแล้ว Follow อะไรสักอย่างอ่านไม่ออกครับ ชื่อน่าจะชื่อเพื่อนเรานะครับ บายบาย พอดีว่า นอนอยู่นะ
Don't you ever get tired of following Billy without knowing what's going on?
ตื่นด้วยนะ ครับ
That's what you do with a leader, dumbass. Are you sad no one's following you, Johnny?
I'd be nothing but embarrassed to have you kissing my ass all day, Brian.
That's pussy hair, man.
บายบายบายซิ่งกันหน่อยซิ่งกันหน่อย สายหมอบครับ โอ้ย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 กี่ล้อยกเลย
Stay in formation, Johnny.
Biker เอ้ย
Get behind me.
chopper chopper สายหมอบ
Move that stairs, buddy. What is that?
เอ้ยแล้วผม mark อะไรไว้วะเนี่ยแป๊บนึงเอา mark ออกก่อน เสียงเกมดังมาก เบาหน่อยโอ้ยดูพี่อ่านด้วย <laughs> อะไรครับเนี่ย ไปครับ พี่อ่านนี่เป็นไอดอลผมเลยนะครับ
How about we drop the hammer on this
My wife and my toxic job.
ว้าย
run, Billy?
Me.
เป็นยังไงมีจุดแล้ว
Make shit interesting.
นี่อันนี้ทางด่วนเอา
Let's go!
Lost M C!
วนเรามาคืนด้วย อะไรครับขับไปนี่เลย ไป ไป
Coming past.
เรามากันกี่ทุ่มเนี่ย มากันสี่ทุ่มจะห้าทุ่มแล้วครับ แล้ววันนี้หมอกลงด้วย
Twist it, brother!
โหบรรยากาศอย่างกับเกมผี บายบายรถเราแรงมากเลยอะ ถึงจะแอบไม่ได้เล่นนานอยู่แต่ก็ skill ขับรถก็ยังเหมือนเดิมนะ <laughs> นี่ดูการเข้าโค้งซะก่อน ไปดู บรรยากาศในเมือง หรือเมือง Liberty City นะครับ ใช่ป่าวะ เออ น่าใช่ครับ เมือง Liberty City เป็นภาคเดียวบ้างที่ใช้เมืองเนี่ยครับ ว่า San Andreas ก็ใช้เมืองอะไรวะ เมืองลอสซานโตสนะครับ จี ที เอ วี ก็ลอสซานโตสนะครับ นี่ใช้ Liberty City นะครับ เฮ้ย อันนี้คุณคุ้นว่ะ เหมือนผมเคยมาเลย <laughs> ผมเคยมานอกรอบ เฮ้ย มันร้องอะไรวะ เนี่ย เออ ใช่ใช่ผมเคยมา ผมเคยมา Get you bike เอา ขึ้น ขึ้นรถ ขึ้นรถ ไปทำอะไรวะ ผมเคยมา ผมจำได้
The V P takes it. Fuck yeah!
มาแล้วว่ะ
Have I got a toy for
มีเรื่องแน่นอน
Wake these deadbeats up with a bang, brother.
อุ้ย อุ้ย มันถือปืนเลยเนี่ย อุ้ย อะไรอ่ะ เรา เราเผาร้านเลยเหรอ อุ้ย โหดกะ โหดจัด
Get a fucking move on, genius.
เนี่ย อันนี้ปืน ปืนระเบิดครับเนี่ย ไออะไรวะ rocket launcher เอ้ย ไม่ใช่ rocket launcher ดิ ปืนอะไร ปืนไฟอ่ะ เฮ้ย เผาร้านเลยเหรอ อุ้ย ไป
Come on, tough guy, let's go.
ยิงไป อุ้ม โอ้
Rise and fucking shine.
ไม่ครับ โคตรเถื่อน มันมาแล้วมันออกมายิงแล้ว ยิงครับ ปงปัง ปงปัง อุ้ย มาเยอะด้วย ไม่เป็นไรครับ เราพวกเยอะ โป้ง อ้าวทำไมไม่ระเบิดวะ อุ้ม
อย่าทำอย่างนั้นเลย
อุ้ย เละหมด
จากใจนักเลง
อู้โอ้ยกว่าจะระเบิด
Eat shit and die, deadbeat!
โอ้
หลบกระสุนก่อน
Army of deadbeats coming
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มาก่อนแล้วแต่มัน
โอ้โอ้ยกระเด็นแล้ว
We woke up a whole
โคตรโหด
asshole! Crack that can
ติดเหลือง <laughs> จะติดเหลืองไหมวะเนี่ย อู้อุ้ยอุ้ยมีโมทรงโมไซค์มาด้วยว่ะ เฮ้ย ไม่ไม่จัดการแล้วระเบิด ต้องโค้งๆนะครับ เออ มันยิงเพื่อนกันได้เลยนะครับ ตอนนั้นผมยิงตายไปหลายคนเลย เอาปืนไหนดีวะ นี่นี่ปืนนี้ปืนนี้ โอ้โห ยิงยากเว้ย ปืนไหนบ้างอะลูกซอง ลูกซองมันก็ยิงได้ไกลอะ มัน
I hope your fucking legs come off!
โอ้ อ้อม อุ้ยกระเด็นครับ กระเด็นกระดอนเลย โดนไปสามนัดเรียบร้อย โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ ยิงขายิงขา
จะนอนหลุมกูไม่เคยกลัวแม้จะโดนลุม
วันเหลือตัวนึงอะ แต่ต้องต้องไปเองแล้วว่ะ
คิดว่าเนี่ยกูตำรวจมันก็ชุมระแวงจะโดนอุ้มสี่ทุ่มห้า
รู้เลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย ลูกซองด้วยอะใช่ปะ เออลูกซองครับ โอ้โหแม่งใช้ลูกซองด้วยโหดจัด เก็บปืนก่อน เราได้ลูกซองนี้แล้ว อุ้ยอุ้ย ขอลูกซองใหม่หน่อยขอเกมลูกซองใหม่หน่อย โคตรแรง
You like a
ข้างหน้าไปโอ้โอ้รถจะระเบิดแล้ว ถอยก่อน หลัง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  เพื่อนทีมอยู่ไหนวะ รถแตกรถแตก
มันไม่ใช่ละครและชีวิตของมึงมันต้อง
อุ้ย
ก่อนก่อนพรุ่งนี้จะสายเพราะเกิดฆาตกรรมการเป็นฆาตกร
ตายดิ เอ้ยเอ้ยเพื่อนเพื่อนนี่หว่า บุกมาถึงร้านบุกมาถึงร้านเลย เราก็ค่อยๆไปครับ ถ้าเราบูบูมากเราอาจจะตายได้นะครับเอ้ยเอ้ยกำบังอยู่ที่กำบังที่ เกมนี้มันควบคุมแปลกๆเลย เอาเอาเอา ปีนอะไรก่อน ไม่มาสองคนยังวะ ไม่สามัคคีกันเลยโอ้ยโอ้ย เก็บยาก่อน
Ever heard of Jason Michaels?
โอเคเห ลือสองตัวครับ
He was a brother of mine.
เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิดเลย
Hello there, asshole.
ยั ง ตาย ตายยัง อุ้ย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 ไม่ตายเลยครับ
This what you want?
ล่าง
ลองดีกว่า
มานี่เปล่าโอ้ยโอ้ยติดติด ล่างครับล่าง เฮ้ยเพื่อนตายอ่ะโอ้ยเฮ้ย เฮ้ยเพื่อนเรานี่หว่ายิงเพื่อนเฉยเลย
Sorry to intrude, gentlemen.
ถึงยิงเลยครับ เรียบร้อยเก็บหม โอ้ยมามาปล้นเงินนี่หว่ามาปล้นเลยครับ โอเคครับ ตอนออกนี่มีเรื่องแน่นอน อ้าวแล้วลูกซองไปไหนวะ อ่าลูกซองโอเค reload รอเลยครับ ลูกซองเหลือสิบสามนัด ซื้อมายี่สิบกว่านัดโอ้โห สุดยอด ไฟไหม้อะไฟไหม้ชั้นสองชั้นสองไปดูอ่ะ เผื่อมีอะไรเก็บ นี่ครับ ขึ้นไม่ได้ไฟไหม้ ห้องน้ำมีอะไรปะ ห้องน้ำไม่มีอะไรเลย เชื่อปะทุกคนออกไปมันต้องดักมันต้องมีดักอะต้องแบบไล่ยิงกันเลยอะ โอ้ยเพื่อนแม่งไม่รอกูเลยทิ้งกู เพื่อนมันทิ้งผม
Here come the cherry tops!
ตำรวจตำรวจมาแหลกหมดแล้วเอาเอาขึ้นรถเร็ว เคลียร์อะไรวะ ตำรวจมาแล้วอ๋อจบ quest แล้วเหรอ ใช่ปะ ขับไปก่อนครับ ตำรวจมาแล้ว เรียบร้อยครับโอ้โหจบแล้ว นี่ครับสถานะเพิ่มเพิ่มขึ้นเลย โอเคฮะต่อไปเราไปทำ quest ของ เจ็บนะครับเจ็บเจ็บ <laughs> ไอ้เจ็บนะครับไอ้เนี่ยครับไอ้ไอ้เจ็บไอ้ไอ้จิ๋มไอ้จิมอะไรก็ช่างมันเลยฮะ เรียกมันไอ้เจ็บแล้วกันนะครับ quest ของไอ้เจ็บนะครับเจ็บ ไปทำไอ้เจ็บกัน โอ้ยขับสวนอ่ะ อ่าไม่สวนครับเอ้ยนี่ได้อยู่ มีไฟเฮ้ยมี quest ตัว E ด้วยว่ะ พอเลยโทรหาเลยครับ
Liz Torres, huh?
เอ้ยผมเพิ่งสังเกตด้วยว่า
Liz Torres.
เอ้ย
Keep one eye open, Johnny.
ปกติรถ
You heard the tales.
รถมอเตอร์ไซค์มันต้องบิด ทางขวานะ
I heard 'em all right, but we're cool.
อันนี้ <laughs> อะไรเนี่ย
Girl does bring heat to a deal, Belly.
จับทางทางซ้ายแต่ รถเดินได้
Every cop in this town wants that bitch's head on his wall.
There's cops on wiretaps waiting to bust us, and there's monsters in every closet and every chick in this town.
ก็ ยังดีกว่าจี ที เอวี นะ ที่แบบโทรศัพท์ แล้วไม่หยิบขึ้นมานี่ ยังสมจริง
It's got feeding shit, Johnny.
อยู่
You spook too easy. Get it sold.
เออผมผมรู้สึกว่าเกมมันกระตุกมันแหลกขึ้นเยอะเลย <laughs> เกิดจากอะไรครับเนี่ย แรกๆ part part สอง part หนึ่ง part สองมันยังไม่แหลกเลยนะครับ นี่ไอไอเจฟมาพอดีเลยวะ พอเลยครับ โอ้ย พอ
I'm busy being abused by the white. Call back another time.
นี่ครับ ยูอะไรวะ you have คืออะไรอะ bad cop bad cop drop อะไรวะ drop ไป drop อะไรวะเนี่ย
I like the feel of a fully automatic pistol in your hand, you son of a bitch.
ขับไปกับไอ้เจฟนี่ต้องไป สองคนนะ
Let's see if you still got it, old man.
ถ้า ตัวบีก็ไป เป็นเป็นฝูงครับเป็นเพื่อน
Let's drop the fucking hammer on this run to those assholes.
แก๊งเพื่อน
Something on your back, Johnny.
ไปที่ฮะสถานีตำรวจเหรอวะ cop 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 อะไรเนี่ย
You know what I'm saying? Yo, my bike.
เดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้เองครับ ไปครับตอนนี้เราก็ขับรถไปก่อน เบรกเบรกเบรกเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยใช่จริงด้วยว่ะ สถานี ตำรวจ
Shit, Jim, you should think about retiring with moves like that.
มาปล้นสถานีตำรวจปะเนี่ย
Wait here a minute.
Head to Trinity and Actor Industrial, all right?
เอาแล้วครับอุ้ย เฮ้ยโอ้ย
The boys are gonna meet us there.
โอ้ยแม่ง ยิงแรงมาก ยิงผม ไปสองเนี่ยมันยิงเรา
Get us to Trinity and Actor Industrial.
สองนัดแล้ว แล้วก็ไปเลยครับ
Oh, yeah. You messed with the dirty cop's donut. You're one badass biker.
ขับห้ามพลาดเลย skill ขับเราต้องดี ภารกิจนี้ skill ขับเป็นที่หนึ่งนะ
Don't let him catch you now, Jim.
So I
Write me a speeding ticket.
เจฟเอ้ย
Right?
เจฟพากูมาทำ อะไรเนี่ย
Time's almost up, you dirty bastards.
โคตรเสียวหลังอะตอนเนี้ย
Pour out.
ไปถึงแล้วถึงแล้ว
It's near.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาทำอะไรวะ ไม่ยิงเหรอ ปืนปืน อุ้ยอุ้ยอุ้ยเปิดฉากยิงแล้วว่ะ โอ้โห
This is it!
เชี่ยหน่วยสว่างครับยิงตำรวจ โอ้โห เอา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 ตำรวจขับไปไหนวะเนี่ย หลงผมหลง โอ้ยโอ้ยผมจะตายแล้วทุกคน ตายแล้ว เดี๋ยวนึงนึงตั้งหลักก่อน เราเราค่อยๆตุ๋ยยิงมันข้างหลัง ครับเพราะเราเราจะตายแล้วครับ อุ้ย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  เออมีปืนระเบิดนี่หว่าปืนระเบิดอยู่นี่หว่า ไปครับอุ้ม โอ้ยเสียเสียเสีย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยไม่เสียไม่เสีย ได้อยู่ ปืนระเบิดอุ้ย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  เลือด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  โอ้ ปั๊ม โอ้ เฮ้ยปืนปืนเรารัวขึ้นนะ โอ้ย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  มันกดหลบไม่ได้วะ ปืนระเบิดปืนระเบิด มันยิงสูงโอ้ กดคิวหลบไม่ได้ด้วย โอ้ยโอ้โหยิงโดนบ้างวะเนี่ย โอ้ยโอ้ยจะตายแล้วครับดูดูเลือดดูเลือด มันเยอะมากเลยอ่ะ ผมจะรอดไหมยิงไปก่อนครับ ยิงมั่วๆไปก่อนเดี๋ยวมันก็โดนเอง เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมขับมอเตอร์ไซค์ไปยิงมันเลยดีกว่า วันนี้ เหลือตัวเดียวอ่ะ ผมจะตายไหมเนี่ยเอาเอาเอาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนปืนก่อน เปลี่ยนปืนก่อนเปลี่ยนปืนก่อนโอเค นี่ครับ เราประมาทไม่ได้เลยนะครับเพราะเลือดเลือดเรากระพริบแล้วครับ ประมาทไม่ได้จริงครับ วันนี้ เราเห็นโอ้ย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 อ๋อเหล็กเหล็กเหล็กเฮ้ยเหล็กบังเฮ้ย เฮ้ยเหล็กมันบังอะ เหล็กมันบังอะ จบยัง จบแล้วครับ ไป โอ้ยผมจะตายแล้วครับ ต้องหนีตำรวจก่อนใช่ปะ เพื่อนมันยิงให้นะเมื่อกี้นี้ โอ้ย ดูครับจบเคสกันแบบว่าโอ้โหเลือดแบบไอ้นี่มากอะ จะตายแหล่ไม่ตายแหล่ครับทุกคน โอ้ยเดี๋ยวผมกลับบ้าน <laughs> ผมจะขี่รถกลับบ้านได้ไหมเนี่ยผมผมจะชนอะไรตายก่อนไหมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว เออกลับบ้านไปเซฟก่อนนะครับ ได้ครับ อุ้ยอุ้ยทางลัดด้วยอะ โอ้ยโดนดักกระทืบได้ง่ายๆเลยตรงนี้ ไปไป มันนั้นหมาน ถ้าผมชนอะไรหรือว่าผมล้มอะไรทีเดียวนี่ผมตายได้เลยนะฮะ เลือดผมแบบมีอยู่ขีดเดียวอะกระพริบแล้วอะ มันมันหมา โอ้ยเบรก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  ไปไป ทางโค้งแล้วก็ปุ๊บปุ๊บอย่างนี้เลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ออนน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 อน นี่จอดจอด โอเค
Yes.
Scared of me, aren't you? This isn't tongue wrestling, bro.
Yo, John! Good to see you, man. Hey, man.
ขอขอเบียร์สักขวดครับ
You ain't fucking lying.
ดื่มกินได้ปะ สั่งเบียร์ไม่ได้เหรอวะ ให้เบียร์เพิ่มเลือด กดปุ่มอะไรอะ ฮะ กดปุ่มอะไรวะ กดอะไร save อะ เฮ้ย จะ save เกมไงเนี่ย
Shut up and get ready to lose.
อ่ะ เอา เอาเป็นว่าผมก็ต้องขอกล่าวปิดคลิปเพียงนี้แล้วกันนะครับผม part หน้าเรามาทำตัว E กันต่อนะครับผม โอเคครับผมก็ขอกล่าวปิดคลิปนี้แล้วกันผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย
เจ็บจนพอเกินที่ใจมันจะทนไหวพอแล้วที่เราต้องทนกับความเสียใจ พอแล้วที่มีน้ำตา พอแล้วกับการที่ไม่มีค่า กับใคร